ใครหลายๆคนอาจจะมองว่าจังหวัดปราจีนบุรีเป็นเพียงแค่ทางผ่านเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดเท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมายที่ควรค่าแก่การไปสัมผัสเป็นอย่างมาก ดังคำขวัญจังหวัดปราจีนบุรีที่ว่าศรีมหาโพธิ์คู่บ้านไผ่ตรงหวานคู่เมืองผลไม้ลือเรื่องเขตเมืองทวารวดี จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดในภาคตะวันออกของประเทศไทยเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมีการพบซากโบราณสถานในหลายพื้นที่ของจังหวัดนอกจากนี้ยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่งมีอุทยานแห่งชาติอยู่ในเขตมรดกโลกถึง3แห่งได้แก่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่อุทยานแห่งชาติทับลานอุทยานแห่งชาติปางสีดาและยังเป็นจังหวัดที่มีพื้นที่ป่ามากที่สุดในภาคตะวันออกอีกด้วย จังหวัดปราจีนบุรีมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่โด่งดังเป็นที่รู้จักอาทิเช่นอุทยานแห่งชาติทับลานแก่งหินเพิงดินแดนหิ่งห้อยนับแสนและอีกมากมาย แต่ก็ยังมีสถานที่อีกหนึ่งแห่งที่น่าสนใจของจังหวัดปราจีนบุรีอย่างชุมชนคุณธรรมวัดสง่างามตำบลบางบริบูรณ์อำเภอเมืองปราจีนบุรีซึ่งชาวชุมชนนี้มีวิถีชีวิตด้านเศรษฐกิจอยู่ในระดับดีประกอบอาชีพเกษตรเป็นอาชีพหลักมีวิถีชีวิตด้านวัฒนธรรมที่มั่นคงและยั่งยืนอนุรักษ์สืบสานประเพณีดั้งเดิมของชุมชนวิถีชีวิตด้านสิ่งแวดล้อมที่มีความเป็นธรรมชาติและมีการพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางน้ำมากขึ้นตามแนวคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง แหล่งท่องเที่ยวของชุมชนคุณธรรมวัดสง่างามที่น่าสนใจประกอบด้วยวัดสง่างามที่หากมายังวัดสง่างามแห่งนี้ต้องมาปิดทองหลวงปู่ผิวอดีตเจ้าอาวาสเพื่อขอพรและเสริมสิริมงคลแก่ชีวิต ตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรมวัดสง่างาม ที่จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม ฟื้นฟูอนุรักษ์สืบสาน คุณค่าวัฒนธรรมท้องถิ่น เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจแก่ประชาชน และกระตุ้นการท่องเที่ยวในพื้นที่ นอกจากแหล่งท่องเที่ยวที่จะได้สัมผัสวิถีชีวิตของชาวชุมชนคุณธรรมวัดสง่างามแล้ว ผลิตภัณฑ์ของชุมชนที่จะเตรียมไว้เป็นของฝากสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนนั่นก็คือข้าวโพดพันธุ์สวีทไวท์ พันธุ์ข้าวโพดดั้งเดิมแต่โบราณ ที่นิยมปลูกกันในพื้นที่ริมแม่น้ำปราจีนบุรี และน้ำมันมนต์หลวงปู่ผิววัดสง่างาม นับเป็นตำรับยาที่ทรงคุณค่าเป็นมรดกภูมิปัญญา หลายคนที่นำไปใช้มักบอกต่อเป็นเสียงเดียวกันว่า สามารถบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้เป็นอย่างดี เมื่อนักท่องเที่ยวที่ได้มาเยือนแล้ว อยากจะฝากท้องกับชุมชนคุณธรรมวัดสง่างามแห่งนี้ ต้องไม่พลาดกับเมนู แกงส้มไหลบัวกุ้งสด ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านที่มีมาแต่โบราณวัตถุดิบต่างๆหาได้จากในชุมชน แกงส้มของชุมชนคุณธรรมวัดสง่างาม มีความพิเศษกว่าที่อื่น คือเป็นไหลบัวจากพันธุ์บัวหลวงบัวแดง ที่ถูกนำมาทำเป็นเมนู แกงส้มไหลบัวกุ้งสด สไตล์พื้นบ้านตามวิถีไทย อิ่มอร่อยกับเมนูอาหารคาวไปแล้ว ชุมชนแห่งนี้ก็ยังมีเมนูขนมหวานไว้รอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกคน กับขนมใส่ไส้สูตรโบราณ หรือเรียกอีกอย่างว่าขนมสอดไส้ของชุมชนคุณธรรมวัดสง่างาม นับเป็นขนมที่มีชื่อเสียงอย่างหนึ่ง เนื่องจากมีความอร่อย หอมหวาน ใครได้ลองชิมหรือรับประทานเป็นต้องติดใจ เมื่อได้มากราบสักการะขอพรหลวงปู่ผิววัดสง่างาม และอย่างได้รับประทานอาหารอร่อยๆ มีของฝากติดไม้ติดมือกันไปแล้ว ชุมชนแห่งนี้ยังมีการแสดงที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้ อย่างการแสดงวงปี่พาทย์จลัดศิลป์นับเป็นความภาคภูมิใจของชุมชนคุณธรรมวัดสง่างาม ที่ยังคงอนุรักษ์สืบทอดไว้รุ่นสู่รุ่น ให้เราได้เห็นคุณค่าดนตรีไทยจนถึงปัจจุบันนี้